ส่วนวักิจกรรมความเพียรทั้งที่69วันที่11เดือนมีนาคม2568 EP ที่1ครับ1ครับ3วันนี้เป็นวันที่11มีนาคม2568เป็นครั้งที่69ที่ข้าพเจ้านางสาวกัญญากรมาดิชกุลไทยขอถวายเจริญส่วนใจพระยาพระสุภวิริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ญบูชาจากครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอติของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและเลิกได้มีอมนาจที่จดจ่อเนี่ยค่ะพระยาชนะเนี่ยเปิดต่อเนื่องด้วยเธอ บทที่หนึบทสดชุมนมเทวดาจัมันตาจักรวาลีสุอัตราคัจฉันตุทวตาสัทธรมังมุนิราชิสาุนันโตศัโมกขังตะเคีกามีตัลุเปกีดิสิกอะตืตติเควิมานีจีเปราเคจะคามมตลุนะคะหันทีหาวัถุแห่งเกเตปุมมาจะยัจุุทวาชะรากาลาวิสัีนัขันทัปนาหาติจันตาสันติียังมุนิวัตวะจะนางสาธบมีสุนันโตธรรมะเทวนาการุอยยังปัทัานตาธรรมะเวนาการุอยยังปัทถานตาธรรมะเทวนา ทางอัปปุติยามะอีมีนางตกาเลนะทางมังอัปปุติยามะอีมีนางตะกาเลนะสังขังอัปปูติยามะที่สามบทกล่าวพระราชนิพนธ์อาราชขึ้นมาพระองค์ก็เข้ามาพุทธังพระสวัสดิ์ทางพุทธิ์เทวสวากาโตกเะ้ามาตาธรรมโมธรรมมังนรมสตรมิสุปฏิปันโนพเข้ามาตัสาวกต่างโทต่างสังขัง บทที่สี่บทสวดธรรมการเศรษฐีานะโมตัสสะาวะตัวลาหะตธรรมะธุตัสสะนโมตัสสาฆาวะตอวลาหะตธรรมะธมุตัสสานโมตัสสาฆาวะตัวลาหะตัวธรรมะธรรมุตานตัสสาบาวีวาัวธะคะมานาทตังสนะกัามิธรรมมุตัสสาามัสสาฆาัาะัมุัานามตัสสาตัาตังธรรมีธรมัสสานาัสสาฆาวะตัสังฆังรรมมิตัสสานาโัสสาะกัลามิตัรมปะธรรมังสนัสสาาตาตัวมปีสังฆังสานาั บทที่หกบทสดสัจจคีย์นะคานัที่มีส n ังอัญญพุทโธมีสนังวรังเอเจนะสัจวเจนะสุทีมีโมลทุสัะพทานที่มีส n ă งอัญญธรรมโมมีศ n ă n วรังเอเจนะสัจวเจนะสุทีมีโลทุสัพพทานที่มีศ n ă g อัญญ์ทังคูมีศ n ă ง g วรังเอเจนะสัจวเจนะสุทีมีโลุสัพพทา ขที่7พุทธานุชติปีตีบีโชพรควาอรังประมาณสามพุทโธวิชาจรนะนัคสัมปันโนสกตุลกะวิทูอนุตันนุปุริสธรรมมาตราทิจัทาเทวะมนุสานานพุทโธพัควาติบทที่8ทํธรมนั้นจติสวาขาตภวคขวตาธรรมสันติที่ภูวากลิโกเองปฏิโกโอปะนงโกปจัรงเวที่ดับโพวินดูหินติบทที่9กสังฆานจติสุปฏิปันโนพคว่าตัสาวกางโคุุปฏิปันโนพคว่าตสาวกทงโ ยายาปฏิปันโนพ็เขาวัตูสาวักงูามีจิปฏิปันโนกเขาวัตูสาวักรทางคูแลที่ทางจัตตาริปริเยุคาเนี่ยอาศัยริกัลาอินจะขาวัตสามวัดกรงงคูอาหูเนย์บาหุเนย์ครับที่นยัญชลี่ยนนโยนุตระนังกินนักเตงโลกะที บทที่สิบรัตนสูตรยานีธาภูตานิสมาคตานิคุณมานิวายานิอันตริเคสัพเพหีภูตาสุเมนาเขวังตุอาโธปีผักกัจจาตูนาดุทาติตังตาสมาเิตูตานิสามีธาสัพหีไม่ตังกันุถามังสิยาปะชายาทิวาจะละตูจะเหต์ลานติเยฟาลิงตาสมาหิเนรักคาถาปะปตายังกินจีวิตตังอินทวาหูนาวาสัพเพสุวายังรัตนางปณีตังนะโนสมังอัตติตถาคาตีนะมีธรรปีทรรมเนรัตนังปณีตังไอเตตตีนะตุวะ ขยังวิราคังอมตังปณีตังยนะคะจะาการสกฤหิโมนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมจามัตถิสมาธิกิติตัมปีธรรมเมรัตนังปณีตังอิเตสติจนะสวัสดิ์ทิคนุตยาพุทธเศรษฐูบริวารัญญีสติงสมาธิมานันตะระหิสมาธิมานันตะลิตะลิเหติการจะมาการย่มาหุตมาทินาเตนะโมนะอุชติอิทัมปีตังเมรัตนังปณีตังอิเตสติจนะสวัสดิ์ทิคนุตย เยปุคลาอัตถะตังอัสสตาจัตตานิเอตายุคานิฮุติเตตกคิเนยญาตุขัสสะสาวกาเอเตตุเชนนานิมหากลานิอิธัมเปสังเพรตนาตนาปณีตังเอเตสตเตนะสวริหงตุเยสุปยุตตามนัสสาทเถนะนิกายมิโนโคตมัสสาสนามิเตปฏิปตาอมตังพายหารัทถาวุธานิภูตินภูชมนาอิธัมเปสังเพรตนาตนาปณีตังเอเตสเตนะสวริหงตุยาทินตะคีโรปัตวิงทิโตสิยาตตุติวาเตภีอตามปะการปิโยตะตุปมา สาพูนิสังวธามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติไอตัมปีตังคีละตังปิีตังเอเจสัจเจนะโกมังเเนีริยสัจจานิวิภาวยันติคัมปีละปันเนนะสุเทติตานิกินจาปิเตโหนติปุตตะปมาตานะเตภะวังอัตมมาทิยันติไอตัมปีตังคีละตังปนีตังเอเจสัจเจนะทวัดจหตุสหาวะตัสสนะสัมปทายะตายสุธรรมมาชหิตาภ่วันติสักกายะทิฐิวิจิกิคีตันจัสีละพตังวาปิยะทัติกินจิ จะตูหะปาเยหิจะพิปโมโตชะจาพิธานานิยพะโคกาตุยิธรรมปีสังเคระตนางปุณใตังเอเตสัตเตและทุตฏิฮนตุกินจาวิโสกัมมังกลูติปาปางกาเยนาวาจายุทธาตัยจัสาวาอภพูตูถัสสะปะกิเตายะอภพตาทิทัปทักสะอุตายิธรรมปีสังเคระตนางปุณใตังเอเตสัตเตและทุตฏิฮนตุวนาปุงเคยาท้าภูจิตาเคกิมหานามาเทปัตมะจะมิงกิมเฮตูปังมังทำมวรังอธิสยิจิพา นะคะมินปนมังหิตายะอีทำบีพูเทรัตนังปนีตังเอเจตเจนัสวัดิโค่นตุทสวัสดีโคตุวารูวารูโารูลาโูอนุตารูทำมะวะรังอธิติอีทาปีพุเทลรัตนังปนีตังออเจตเจะัชวัติโคนตุทีนางกุลานังระวังนะที่ซ้ำผวังมิรัตตจิตตา ยติเกากมิะเตคีนัีชาอบรุิชันทานิพันติทีลายามปฏีโปดีธรรมดีซังเคราตะนัป็ตนต่างเอเตสเตียสวัสิท้อุ่ยาเนาดาภูตานีสมัมาคาตานิพุนมาณิวายานิอันจะนเคตัตางเทุุที่ตางภูธานม,าามนตาิสวัสิุ ยานีถาภูตานีตะมาขตานีภูมา Arrow, exemple, นิวายานีอันตะลิเทสทาขตังเทวุนุตสกูจตังมังนมสสาวัตมุนโตยานีถาภูตานีถมาคตานีปุมานิวายานีอันตะิเทสทาขตังเทวุนุตสกูจตังส้างทางนมสสาวัตวะิมุนตบทที่11อารตานาติยาะละติ อาตาติยะปิตละบทย่อสาพโนมมตโตสาวปทันตาวิโตสาะเวเลมจิการโตนิโโตจตวเพราะว่าสาพีติโยวิวัชันตุสาพโโวินาชันตุมาติพรวัวันตาโยกทีฆาโยโเพราะวิหานาสนาสลิสนิจังวุฒายาจตารุมาวัชันติอายวันโสุขังพลังบทที่เดบองที่ตาบลา ปัญยาสูตรเอวามีตตังเอกังชาวบยางพระคาฆายางวิหารติขญาติเสสัตถิงตักพิภูฐาเสนะตัตนาคูะควาพิกูมันติติสัพพังพิขเวอธิตังกินจาพิขเวอสัพพังอธิตังจากขุ่งพิขเวอธิังรูปอทิตาจากขุวิญญาณังอธิตังจากขุทปัสโสอธิโตยาปิตังจากขูสัพพะปัสัญญาภูปจติเวทิจตังสัังวาทุคังวาทุคังวาสัังวาตามเปะทิตังเกณฑทิตังอธิตังกาคกินาตุตักกินามกินาอธ สะ1000งในเตอุทามิโสตังอธิการสัทธาอธิการโสตะวิญญาณอธิการโสตะทังคะโสว่าที่ตัวยังปิทางโสตะทังคะปัญญาอุบัติติเวทิจังทุกังว่าทุกังว่าทุกขังว่าตามที่ให้ตั้งเกณฑ์นะที่ตั้งให้ตั้งตัวอคินะโทกับอคินะบอกอคินะที่เป็นปฏิญาณจารมาในตัวที่หิบุริเทวีทุกที่หิปะนะติหิปฏิญาณที่อธิการเตอุทามิ ทานาวหัที่ตังพันธาทิตทังคันวิญญาณังอาทิตังคันทศปัจสูทตยังป็ทางคานไสััสสัพพญญาอุปัติเมติยีาุขัวทุกขังวาทีเข้ามาสัขังวารีนทิตังอาทิตังกระัาขีนโทศัณขีนาโมขีนาทิตังชาติยาชาลามนสุหิปเทวีหิทุกขิหิตภมาลัหิเป็นลกิหิที่กำิา นทิ่ตาชิวหาวิญญาณังนธตการชิวหาสัพพัสโสัทิโูยงปิทางชิวหาสัพพัสสัติยาอุปสติวิธีางุขังวาทุขังวาทุขังวาทุขังวาตามเศทิฏังเกณนาอธิตังอีิตังกระลากีนาโตจักีนาโมีนาธิตังชาติยะชายามระนีนะโซเกหิปริเทเวหิทุเกยหิตุมาตสิหิปุญญาสิหิติตันติวะทามิกายโยทิโตขุขับพาทิฏากายวิญญาณังทธิตังกายสัปสัสุอธิโตยงปิทางกายสัปสัพพัสสัพ ตังต่พกินาธุพระกินามอพกินาที่ต่งชาติชาลามอะตักฮิเปิเทวีฮิผู้แกฮิตุนัเซฮิอุปการเซฮิที่ต่างถิ่นทามิ มโนอัตติโตธรรมาทิตามโนววญญาณังอัตตังมโนสัพพโสติตยังปิทังมโนสัพสัพจยาอุปจติเวทิตังสุขังวาทุขังวาทุกขังสุขังวาจำเป็นทิตงเกยะทิงอัตตังราีนาทสกีนาโมขินาทิตังชาติยาชาลามนันเนโทกณหิปริเทวหิทุกหิทมนัเสยุปยาสิหิจันติวธานิเอวังปะสังพิเวิสุตวาลิยสามวะโกจักขูสมนปีนิพินติบรูเปสุปีนิพินติจักขุเวญญาเมตตินิพินติจักภูสัพพะเชปี 就可能也没季呢，春季。 มโนมิปีนิพิติสเทสุปีนิพิติโตตวิญญาณใปีนิพิติโตตวิตาปฏเตปีนิพิติยามไปทางโตสัพสัยาอุปัติเวทยต่างทุขังวาทุขังวาทุกขะมุทุขังวะตัสมิปีนิพพิติขานะจะมิปีนิพพินติขเทสุปีนิพพินติขานะวิญญาณในปีนิพิติขานาตัปปสตปีนิพิติยามไปทางขานาสัพัสปัติยาอุปัติเวทียต่างทุขังวาทุขังวาทุกขมุทุขังวะตาธรีมิปีนิพพิน สัพพะสัพติยาอุปัชฌิติเมทียะตังสุขาวะทุกขังวาทุกขะมาทุกขังวาตาทะมิปินิพินติการยะทะมิปินิพินติภพทัพเพสุปินิพินติกายะันเนิยมยานีปุตินิพินติการยะขปัตปินิพินติยาำปิทางกายะสัพพะสัพติยาอุปัชฌิติเมทียะตังสุขาวะทุกขังวาทุกขะมาทุกขังวาตาทะมิปินิพพินติ มันน <Workers>, ่าจะมีปีนิพนิติทำมีสุปีนิพนติมนวิญญาณีปีนิพนติมนุสัพพตปีนิพนิติยังไปททำมนสัพพะิสัพพิยาอุปจติไวทีจดังทุกังวาทุกังวาทุกครัทุกังวาจ์ตมีปีนิพนตินี่เป็นทางวัตถเวลาขาวมุตติมุติมีติยาหังุติคีนะชาติอุปตังาอมาจยังกตังกรนี้นียังนาปลังอิตตายาติพิธาาติติเทมาโวดากภาควาอัตมนาเตภูเพคะเข้ามต ปาติตังกรรมานภูงิมัตมินจาปณะอุยากะระนัทธมุนกันามานีตัสาพิคุตหัสตาอนุปายะอาสาวหิติจานีวิมุติจิงตติบทที่สิบสามอนาตตะลคนสุตังเอวรมีสุตังเอกงจะมยังพะควภาลานะคยังหันติอิสีปตะเนมิคาายตตะลคโคพัวะบัญจวะคีเยพิุมันเตเสิปังพิคเวอนาตารูปัญจายังทังพิะเวอัตตาพระวิศา ในยี่ทางรูปังอภาทะาน้างวัดเตยาลพิาจะรูปเอวังเมรูปังหูตัเอวังเมรูปังมาหสติะสมาจะโพิคเวรูปังอนัตตาจะสมารูปังอภารทะยังสัตตงวัดเตะรัติรูปเอวังเมรูปังหูตัเอวังเมรูปังมาหสติวทนานาตาวิทนาใจทางพิคเวอัตตาพขิสาณายีทางวิทนาภัะยัสงวัเตยยาลพิธาจะวิทนายาเอวังเมรทนางหูตัเอวังเมรูทนามาหสติจติจะสมาจะโพพิคเวอนัตตาตัสมาวิทยานาภารทะยัสงวั ตตินัตะรับสติวิทนานยาเอวังเวทนาหองตัวเองเวทนามาอโหติติสัญญาณตาสัญญาใจในทางพุทธวิอัตตาปุทิสานิยธรรมสัญญาสัญญาปัทยะสังวตยะละพิจดะสัญญายาเองมีสัญญาหองตุเองมีสัญญามาอโหติตินิตมาตะโขพิชเวสัญญาณตาตะสมาสัญญาปัทยะสังวตตินัจะรับสติสัญญายาเองมีสัญญาของตัเองมีสัญญามาอโหติติ สังฆาราตาสังฆาราจ่าห <mel> <int> ิธางพิวอัตตาพุทธิสารสุนทีงทั้งสังฆาราภัทยะสัางวัเตรยงละเปตจะาจาสังฆาเรชุเอวมีสังฆาราหุนออมีสังฆารามาหนตุตีจะสมาจะคปิะสังฆาราจะสมาหะสังฆาราภัทยะสังวัตุตีนจะราตสังฆาเรสุเอวมีสังฆาราุออมีสังฆารามา มณฑะพิคเวยานังนิจังวานจังวัติิจังพันเตยังานังทุกคังว่าตุวะที่ทุกงพันเตียัน้นจังคงวุิทาม่เมองกลังอังตมนิปตาติจงงังมานะอตะขมะมีอตในอัตติโนพันเตสัตสมาติหาพิคเวยงกิจิรูปังิตานะคะุปจุบันยังอาจจะต่างาเพหทาวโอราิกาวสุปมาวะมินาวตุณิาวายันทเนันที่เกวาระเรตาปังรูปัง สีสัญญาตีตา้าสุปนาจะตังวาปทาวาอุระเดกวาหินาวาปนทาวายาทุเลสัญติีวาสัพาสัญญาในตาะมนีสุขมันมีนามีสูอัตจิมีตังนิตาผูตัางขาปัญญาดัพังเยเกีสัญฆราตีตา้าสุปนาจะตังวาปทาวาอุระเกวาหินาวาปนาวาทุเลสัญติเวาสัพเพสัญฆราตนต่าะมนีสูขมันะมีน้ามีสุอัตจิมีตังนิตาผุ้ตงเข้ามาปัญญาดัชพัง วิญญาณังวิญญาณังนัตตาวิญญาณังจทิงพิพเวตาคือะใทางวิญญาณังกัยาเตยละพิตตทวิญญาณิเอโมมวิญญาณหุตเอโมวิญญาณัาหุติีธรรมะตพิพเววิญญาณังนัตา ตามวิญญาณนาอภัยทะยาังวัตตินัตตะปติวิาณนเอวมีสัวิญญาณตัวเอวมีวิญญาัมาหสิติอังกิมษาพิคมีนูปังนิจังวานิจังวเตนจังพันเตยบันิตังทุกคังวตังทุขังวติทุกขังพันเตยบารนิตังทุกขังวิปริมาไมทังกำลังตังทำวะสัุงเอตังมามะเอตขมาจมิเอโุเมีตาตีนเหตังพันเต็นต่งกิมงมิาพิคมีเวทนานิจาวานิจาวเตันนิจพันเต ทุกคั้งวิปริณามาทรมังกำลังตังธรริะเจตงเอตังมามะเอโสหามัติมิเอโสมตตาตาติโนหตังพันเตตังกิงมาภิคเวสัญญาณิจาวานิจาวาติอิจาพันเตยามปานิจางทุกครั้งวาตางสธรวาติตทุกครั้งพันเตยาานิจางทุกครั้งวิปริณามิธรมังกำลังตังสมิปะเจตเตังมะมะเอโสหามัตมิเอโสมีอาตาติโเหตังพันเตตังกิงมนธา พิคมสังฆารานิจาวานิจาวาสตนิจาพันเตยบาลานิจางทุกคังวาสังขุ่าวาเทตุขางพันเตยบาลานิจางทุกครั้งวิปินามะทำมังกลังตังสำบุิปฏิบุเตังมามะเอสุามะคุนาเอมีอัตติงเทตังพันเตยยังกินจิตวิญญาณัตีตานาขจุปะปันงอัจตังวาสีทาวาอุรานิกาวาทุกมาวะเฮนาวาปนิาวา ยานภูเลสันทิกีวาสปังเนตวิญญาณังเนตังมามะนตังิมีนะมีโทมีอตาติมิตังพันเตเอว่ามีตังเมท้าภูตังสมกปัญาณยะทับพัง อมองปัตังนิก็เบสุตวะอริยสาวกโกรูปัตเินปิณิพินสติเวทนานเาปิิพินติสัญญาปิิพินติังฆาเลสุปนิพินติวิญญาณะมินปิพินตินิพินทางเวลาสติเวลาคารวุ้สติเวตัสมเวตมธิานังหุติชีนาาติวุตตังพมาจากิยังกตังได้ยังนาปลังอิทธายาติปิทานาติอิทาวโวจากวาปัตตมนา ปันจมัคคียาภิคูก็เข้ามาโตภาษาสิตังพิจารณ์พรุงน,รนี้มาจะเปนจากปณะเบยยากรณ์นัทมินิันธ์มานีปันจมัคคียานางภิคูนางอนุปาทยาอาสาวีเหติตาณีวิโรติงสสติ กุลิมันจันทิสังราชาทาแต่ละทัประชาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายะาติโสกุฎตาเป็จเสาพระพาวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตทุติมันโตวันวันโตยาติโสโมธรรมนาพิการมุงพิคุณังสมิติงพระนางถ้าที่นั้นจัติสังราชาวิรุณโหต่อปจะชาสติคุมพันธนังอธิปติมหาราชายะาติโสกุฎตาเป็จเสาพระพาวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยาสสิโนโมธรรมนาภิกระมุภิคุณังสมิติงว่านังปัทถิมันจายที่สังราชาวิรูปักคูปัสสตินะค่ะนางอธิปติมหาราชายาสัสิโสภูตาปิจสสาพาหัวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยาสสิโนโมธรรมนาภิกระมุภิคุณังสมิติงว่านังภุตรัญจาร์ที่สังราชากุเวโรตัสปัสสติยักคยักคานังอธิปติมหาราชายาสัสิโสภูตาปิจสสาพาหัวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตญาสสินโนาง ภูริมาทิสังทัตตาโททักทีเนนัมเวรุลทัคโกปัชชีเมนัมเวรูปักคูเวรูอุตตรังที่ทั้งจัตตารูเตมหาราชาสมันตาจัตุโรท karaoke, F, ิสาทัทันลัมนาอัตทังสุวะเนกาปิรวัตทเวเตสังมายโยยาวิโนทาสามอาคูวันเจนิกาตถามายาุเกนดูเวเกนดูวิภูวิภูโตสหจันธนูกามเสดโถจะกินนุมาุนิวันุจะปะนาโถโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตอนนี้ิตาเสนจะคันธปูนโรราชาชาโนสหู อาคูปัญญสติโคเจวะติมพรูสุรยวัชชาเอเตจันีตราชานุคันทัพพาสหราจุพิมุธมานาพิกำมพิคูหนังตมิตริงวนางอาทาคูนาภาษาทาคาเวซาลาสหัสตจงากรรมพระรตตลาอาคูปายาคาสหายยาติพียมุนาทัตตะทาจะอาคูนาคายาสิโนเอราวันูมหานาคูทูปาคาสมิตริงวนางเยนาคาราเชสหัสหรันติทิพานิชาปักขิวิจุติจักคูวิหายาซตีวันมัชปตาเจตนาสปนาอิติเจสนามังอภยันตธานะ ทานาคาลราชานามาสิสปันาโตเคเมะคารสีพุทโธตตนะหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสะปนนาสนามะกังกสุภุฑังทีตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตะรูวัตวัตเซเดชัมันโตเจจัสติโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานะเวขาสาเปปะจิตจิตสุติจิตะปะหาลาทูนโมติจหะสตัญจะพระนิพุตานางสภเพเมโรจนามัการสนาหิธวาพะลิงเจนางลาหุบุพัฒนบุปะาคมงสามยโยธานิภัตันเตภิกขุนังชเมจิงวะนาง อาโปจะเทวาปัทมีจะเตโชวายโยตถาขมุงมารุณาวารุณาเทวาสัโมจะยะสัชสหามิตากรุณาการิกาอาคูเทวายัสสินุทะสัเสเตธาากายาสเพนะนัตตะวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสิโนุโมธมานาภิกขุุนังเภิงขุนังเวณฑูจะเทวาสหาลิจะสมาจะทุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันธมาคูปุรักิตา